สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เส้นทางรวยเวอร์ชั่น 2 ใน Day ที่ 10 แล้วนะคะ วันนี้นิตานะคะออกมาแบ่งปันเกี่ยวกับการที่เราจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ โดยนิตาเข้าไปเป็นVIP ของ TSW นะคะ แบรนด์ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นั่นเองนะคะ เป็นระบบขายของออนไลน์ที่ยุคนี้พลาดไม่ได้เลย ใครไม่รู้จักเอาแน่ๆนะคะ <laughs> ไม่มีใครบอกค่ะ นิตาบอกเองนะคะ ใครไม่อยากตกเทรนนะคะ ลองเข้าไปเรียนรู้กับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ โดยครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะ วันนี้นิตาเอามาแบ่งปันโดยผู้นำหลักแสนของระบบนะคะ ผู้นำหลักแสนก็คือมีกำไรจากระบบนะคะ 100,000 บาทต่อสัปดาห์นั่นเองนะคะ วันนี้ผู้นำหลักแสนนะคะออกมาให้นะคะ แบ่งปันวิธีการที่เขาจะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ยังไงนะคะ วันนี้ Day ที่ 10 แล้วนะคะ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มีหลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันเรื่องราวดีๆ การสอนโน่นนี่นั่นมากมายหลายอย่างบนโลกออนไลน์นี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ทั้งทุกช่องทางบนโลกออนไลน์นี้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ที่เราเจอกันในวันนี้เนาะ เพจนะคะของ Facebook นั่นเองนะคะ Instagram LINE YouTube นะคะ หรือว่าน้องใหม่ไฟแรงตอนนี้นะคะ TikTok ใครไม่รู้จักคงไม่เป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกคนเข้าไปเล่นเข้าไปสื่อสารเข้าไปอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ และออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นี้แบบง่ายๆ สบายๆค่ะ การที่เราจะขายปลีกอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องรักสินค้า รู้จักสินค้าของคุณก่อนค่ะ ว่าสินค้าของคุณตอบโจทย์อะไรกับผู้ที่เขาเข้ามาชมบ้าง อย่างนิตานะคะ รู้จักกับ SM สมส่วนค่ะ SM สมส่วนมี 3 รสด้วยกันนะคะ จะเป็นโกโก้ ชานม แล้วก็กาแฟค่ะ ใครที่ชอบดื่มกาแฟตอนเช้านะหันมาดื่ม SM ได้นะคะ เพราะ SM ไม่มีน้ำตาลค่ะ เป็นสารแทนความหวานนะคะ แล้วก็ได้โปรตีนจากถั่วเหลืองด้วย ทำให้เรานะคะมีหุ่นกระชับเฟิร์ม ใครที่ควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะ แล้วไม่อยากดื่มชานมที่ใส่น้ำตาลเยอะ ใส่นมเยอะ ใส่ครีมเทียมเยอะๆ วันหนึ่งนิตาบอกได้เลยบางคนดื่ม 3 แก้วด้วยซ้ำนะคะ เช้ากลางวันเย็น <laughs> นะคะ คุณได้น้ำตาลไปเต็มๆเลยค่ะ แล้วสุดท้ายผลที่ตามมาก็คืออ้วนนั่นเองนะคะ นิตารู้จักกับ SM สมส่วนนี้นะคะทำให้หุ่นดีขึ้นมากๆเลย มันไม่ได้หุ่นดีแบบกินปุ๊บเห็นปั๊บนะคะ มันใช้เวลาค่ะ อย่างน้อยถ้าเราควบคุมอาหารไปด้วย 2 เดือน 3 เดือนก็จะเห็นผลค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันดี ก็ต้องลองใส่กางเกงตัวที่เราฟิตๆนะคะ แล้วมันใส่ได้อะมันแปลกใจ มันโอ้โห โอ้ my god EMG เลยค่ะ วันนี้นิตามาสั้นๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ